ซึ่งเป็นอริกับฮอลันดาอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ยอมรับนะครับ ไทยจึงแก้ปัญหาโดยการ ชักธงแดงขึ้นรับฝรั่งเศสจึงยอมยิงปืนสะดุด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีการใช้ธงแดงเป็นธงประจำชาติ ในสมัยรัชกาลที่สองมีการใช้ธงสี่เหลี่ยมพื้นแดง ตรงกลางมีรูปช้างเผือกในวงจักรสีขาว ในพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มีพระบรมราชโองการเพิ่มเติมและแก้ไขพระราชบัญญัติธงมีรูปธง ตรงกลางเป็นช้างเผือกยืนแท่น หันหน้าเข้าหาเสาธง ต่อมามีการใช้ธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างเก้าส่วนยาว กว้าง หกส่วนยาวเก้าส่วนนะครับ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ การเชิญและชักธงชาตินะครับ ผู้เชิญธงชาติต้องแต่งกายด้วยกายที่สุภาพ เมื่อใกล้เวลาชักธงให้เตรียมสายธงผูกกับชักธงชาติก็ให้คลี่ธงออกให้เต็มผืน ชักธงอย่างสม่ำเสมอนะครับ เมื่อชักธงก็ให้ดึงอย่างสม่ำเสมอ ในกรณีที่มีการบรรเลงเพลงเคารพหรือมีสัญญาณให้ชักธงขึ้นหรือลง จะต้องชักธงชาติให้ถึงจุดสุดยอดให้พอดีกับห้ามถ่มน้ำลาย ห้ามเขียนในธงชาติ ห้ามฉีกขาด เพราะว่าจะมีโทษตามกฎหมาย การประดับธงชาติร่วมกับพระการประดับธงชาติคู่กับธงอื่น ยกเว้นธงพระราชอิสริยยศ ไม่ให้ธงชาติอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าธงอื่นๆ ความสำคัญของธงชาติ ธงเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นชาตินะครับ ซึ่งทุกเชื้อชาติจะต้องมีธงของตัวเอง ธงชาติไทยก็เป็นธงที่บ่งบอกถึงชาติศาสนาเอกราชและความภาคภูมิใจในในความเป็นชาติไทยครับ สวัสดีครับ